สวัสดีครับ บริษัทชิวชิวอินเตอร์ จำกัดนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องขนาด สามสิบคูณสามสิบคูณสิบสอง เซน นะครับอ่า เอ็กซ์ วาย เนี่ย สามสิบ เซนเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยใช้งานอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า นะครับ ส่วนแกน Z เนี่ยอ่า สิบถึงสิบสอง เซนเนี่ย แต่ใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนนะครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อดอกยาวนะครับ เพื่อ ยกขึ้นเนี่ยจะได้ไม่ติดใต้ท้องคานนะครับ table นะครับเป็นเหล็กนะครับ โครงสร้างทั้งหมดที่เห็นอยู่ในรูปเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวโต๊ะนะครับเราเชื่อมบนอ่าเราเชื่อมเสร็จนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ซี เอ็น ซี Double Column นะครับ เพื่อกัดร่องนะครับ เจาะรูนะครับต่างๆเนี่ยทำบนเครื่องจบนะครับ เราไม่แยกชิ้นนะครับ ขึ้นอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยนะครับ เราจะไม่แยกชิ้นนะครับ ส่วน table ตัวนี้ สิบห้า มิลนะครับ เป็นเหล็กหนา สิบห้า มิล ด้านล่างเนี่ย เราทำเป็นกระดูกอย่างนี้นะครับ ถักเหมือนใต้ท้องเรือนะครับไอเรื่องความแข็งไม่ต้องห่วงนะครับ ความบ้าพลังความแข็งเนี่ยชิวๆถนัดอยู่แล้วนะครับอ่า ตัว Linear Guide Ball Screw นะครับ ตัวนี้เป็น Hiwin นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้ดีกว่านี้ก็เป็น ที เอช เค นะครับ เรามี support เรามีทั้งของธรรมดานะครับ ของ top เลยนะครับ ของถูกก็มี นะครับ spindle เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ ถ้าจะ request เป็นระบายความร้อนด้วยน้ำก็มีนะครับ หรือว่าเป็น spindle ญี่ปุ่น spindle อิตาลีนะครับ โอ้เรายิ่งชอบเลยนะครับ ของดีๆเรานี่อยากจะใส่อยู่แล้วนะครับ นะครับ โครงสร้างทั้งหมดนะครับ โดยรวมนะครับ ตู้ control เนี่ยติดตั้งทางด้านล่างเลยนะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ก็ลากคอมมาจิ้มจบเลย นะครับ limit switch home switch นะครับ กระดูกงูรางไฟต่างๆนะครับ มีให้พร้อมนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย อ่า นะครับ โครงสร้างโดยรวมนะครับ ตัวเนี้ยเราเรียกว่าเทา Lamborghini นะครับ สีในกล้องอาจจะดูซีดกว่าของจริงหน่อยนะครับ แต่ของจริงก็คือสีเทา Lamborghini เลยนะครับ มอเตอร์ขับต่างๆนะครับ เป็น stepping motor นะครับ ลูกค้าสามารถ request เป็น servo นะครับ ก็มีให้เลือก นะครับ จีน ญี่ปุ่น ไต้หวันนะครับ จัดได้หมดนะครับ ถ้าสดชื่น อ่า support ball screw นะครับ หัวท้ายนะครับ สังเกตนะครับ ทั้ง สาม แกนนะครับ แกน Z นะครับ แกน X นะครับ แกน Y นะครับ เราใช้เป็นแบบ เอฟ เค นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยเราใช้ของ ที เอช เค เลยนะครับ ตัดปัญหานะครับ เรื่อง backlash ต่างๆนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราซื้อ เอฟ เค มาก็จริงแต่แกะออกมานะครับ ลูกปืนมันไม่ใช่ Double Angular นะครับ เจอมาแล้ว นะครับ แพงเปล่าๆนะครับ อันนี้ดีแน่นอนนะครับ เราใช้ของ ที เอส เค เลย คือบางอย่างลดได้เราก็ลดนะครับ บางอย่างไม่ควรลดเราก็ไม่ลดนะครับ คือตัวนี้ต้องบอกว่าอ่าเป็นตัวที่เราลดคอสนะครับทำเป็นราคาถูกออกมานะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับ เบอร์โทรนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ หรือ Message นะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองว่าราคามีหนาวนะครับ คือเราเข้าใจว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็ฝ่าฟันกับโควิดมาแล้วนะครับ เราก็ทำเครื่องรุ่นประหยัดลงนะครับ ใช้ของที่ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าลดคอสลงนะครับ ราคาได้ถูกลงนะครับ ลูกค้าจะได้เอาไปทำงานได้นะครับ balance weight ตัวนี้ใช้แบบสปริงนะครับ อันนี้เรา test ค่า K ค่าอะไรหมดแล้วนะครับ ว่าแบบเนี้ยเหมาะสมนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ทางทีมงานรอรับใช้ท่านอยู่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ